ถ้าคุณเป็นราศีพิจิกหรือมีลัคนาพิจิกนะฮะฟังให้ดีเพราะวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จนถึง สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีดาวพุธและดาวศุกร์โคจรควงคู่อยู่ในราศีมีนนะครับพลังงานของดาวสองดวงนี้จะส่งผลโดยตรงกับเรื่องโชคลาภความรักการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตนะฮะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะฮะโอกาสทางการเงินความสัมพันธ์และโอกาสใหม่ๆจะมาหรือไม่ก็ดูให้จบกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะฮะพิมพ์คำบวกๆเช่นมงคลโชคลาภความสำเร็จมั่งคั่งมหาเศรษฐีนะครับก็ขอให้ท่านมีความสำเร็จนะครับดั่งคำที่ท่านพิมพ์สะท้อนกลับไปสู่ตัวท่านนะครับวันนี้นะครับผมกับน้องมั่งคั่งครับแมวมงคลของผมก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาในหลักวิชาโหราศาสตร์มาตีความหมายสัญลักษณ์ของดวงดาวที่บนท้องฟ้าจะมีผลกับราศีพิจิกอย่างไรนะฮะดังนั้นดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยรวมพลังกันที่ราศีมีนนะครับหมายถึงอะไรดาวพุธเป็นดาวแห่งสติปัญญาการเจรจาและธุรกิจดาวศุกร์เป็นดาวแห่งความรักศิลปะความงามความมั่งคั่งและเสน่ห์การเงินนะราศีมีนที่ดาวสองดวงนี้โคจรดูนะฮะเป็นราศีธาตุน้ำนะฮะซึ่งเป็นเรือนที่ห้าของราศีพิจิกเมื่อดาวพุธและดาวศุกร์มาอยู่ที่ราศีมีนเนี่ยนั่นหมายถึงโอกาสด้านโชคลาภและความคิดสร้างสรรค์จะเปิดกว้างเป็นเวลาที่ดีนะฮะสำหรับเรื่องความรักและโอกาสใหม่ๆในการลงทุนแรงบันดาลใจใหม่ๆจะทำให้คุณพบเส้นทางที่ใช่ด้วยนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับฉะนั้นเรามาดูห้าผลกระทบสำคัญนะครับที่มีผลต่อราศีของคุณเลยนะครับเรือนที่ห้านะฮะคือบ้านของโชค ความคิดสร้างสรรค์และการเก็งกำไรนะฮะฉะนั้นมีโอกาสได้รับโชคจากการลงทุน หรือเงินก้อนแบบไม่คาดคิดธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการบันเทิงนะฮะหรือการตลาดออนไลน์จะไปได้ดีมากในช่วงนี้นะครับและต้องบอกว่านะครับเหมาะกับการเริ่มต้นธุรกิจที่ต้องใช้ไอเดียหรือการลงทุนในหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์หากคุณเคยได้รับโชคลาภจากแหล่งที่ไม่คาดคิดนะฮะพิมพ์บอกหน่อยนะครับแชร์กันหน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านนะฮะข้อสองนะฮะความรักจะหวานขึ้นเสน่ห์แรงคนโสดมีลุ้นเจอคู่แท้นะครับฉะนั้นดาวศุกร์ในจุดที่ห้าจะทำให้ความรักโรแมนติกหรือเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนโสดที่จะมีตัวเลือกเข้ามานะครับพลังของดาวศุกร์ในจุดที่ห้าตรงนี้นะครับจะช่วยเสริมเสน่ห์นะและทำให้ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตคนโสดมีโอกาสเจอคู่แท้หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพราะว่าดาวพฤหัสก็กำลังเคลื่อนเดินหน้าด้วยนะครับในจุดปัตตานีนะฮะบางท่านได้ partner ได้คู่ค้านะนะฮะได้คู่ขายคู่ธุรกิจที่ดีนะฮะสำหรับคนที่มีคู่ความสัมพันธ์จะกลับมาหวานชื่นและโรแมนติกมากขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องรักซ้อนนะครับหรือการตัดสินใจที่เร็วเกินไปอาจจะนำไปสู่ปัญหาในอนาคตใครที่โสดนะฮะและพร้อมมีความลับความรักดีๆนะครับก็พิมพ์นะฮะด้านล่างพร้อมเจอรักดีๆเข้ามาเลยนะข้อสามนะครับ ความคิดสร้างสรรค์พุ่งสูงนะฮะเหมาะกับการทำงานที่ต้องใช้จินตนาการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับช่วงนี้ใครทำงานอะไรอยู่นะลองเอาความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเข้าไปสู่งานคุณมากๆนะฮะคุณจะเกิดสิ่งดีๆมีไอเดียใหม่ๆมาพัฒนางานแล้วงานคุณจะรุ่งจะปังนะฮะช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะกับการสร้างผลงานหรือพัฒนาความสามารถที่ซ่อนอยู่นะฮะเหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ไอเดียหรือศิลปะเช่นงานเขียนดนตรีครีเอทีฟนะครับใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะฮะนักสร้างคอนเทนต์นี่เป็นเวลาที่ดีที่สุดเลยนะครับถ้าคุณสามารถสร้างคอนเทนต์หรือธุรกิจจากความคิดสร้างสรรค์ได้คุณจะทำอะไรในช่วงนี้ใครที่เป็นแบบครีเอเตอร์นะครับอยู่แล้วนะช่วงนี้จะดีมากจะมีไอเดียต่างๆหลากหลายมากมายนะครับข้อสี่นะครับการเรียนการพัฒนาตัวเองและโอกาสทางวิชาการเปิดกว้างนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้หรือเริ่มต้นคอร์สใหม่นะฮะที่ช่วยพัฒนาตัวเองเช่นไปเรียนคอร์สบางอย่างระยะสั้นก็ได้นะครับเป็นช่วงเวลาลงคอร์สเรียนใหม่หรือฝึกฝนทักษะที่สามารถเพิ่มรายได้ได้ด้วยตัวเองนะครับใครที่ต้องการการศึกษาต่อหรือการสอบแข่งขันมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงถ้าคุณสามารถเรียนอะไรเพิ่มได้หนึ่งอย่างคุณจะเรียนอะไรพิมพ์บอกด้านล่างเลยนะนะครับแล้วขอให้คุณสำเร็จข้อห้านะครับสุขภาพต้องดูแลโดยเฉพาะเรื่องอารมณ์และพลังงานภายในในช่วงนี้นะครับต้องระวังในเรื่องของความเครียดภาวะอารมณ์ที่อ่อนไหวมากเป็นพิเศษอาจจะมีปัญหาการนอนหลับหรือความกังวลเกี่ยวข้องกับอนาคตต้องระวังอวัยวะบางส่วนคุณชำรุดทรุดโทรมบางคนได้ไปหาหมอได้ไปเช็คสุขภาพดาวประจำตัวยังอยู่จุดมรณะอยู่ด้วยนะช่วงนี้นะครับเดินทางไกลอาจจะเกิดขึ้นนะฮะหรือบางท่านถ้าไม่ได้เดินทางไกลอาจจะมีแบบเจ็บป่วยได้นะฮะหรือว่ามันจะมีเรื่องให้แบบภาวะที่มันแบบลักษณะของแบบ มีเรื่องเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเกิดขึ้นได้บ้างนะครับช่วงนี้นะฮะอย่านอนดึกนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงคาเฟอีนที่เป็นสิ่งกระตุ้นความเครียดมากเกินไปดาวตรงเนี้ยสองดวงเนี้ยนะครับไปอยู่ในจุดที่ห้าเนี่ยนะฮะเป็นจุดปุตตะมันแปลว่าลูกค้าลูกหลานบุตรบริวารเด็ก เพราะนั้นมันแปลว่าอาจจะได้ลูกค้ารายใหม่ได้ลูกค้าเพิ่มมีโชคดีจากลูกจากหลานจากบุตรบริวารเพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยบางคนมีโชคจากการเสี่ยงเสี่ยงหวยให้เสี่ยงเลขอายุลูกอายุหลานหรือให้เด็กหยิบฉลากให้ในช่วงนี้มีโอกาสถูกแต่ต้องระวังลูกหลานบุตรบริวารเจ็บป่วยบ้างแล้วรวมถึงอาจจะมีข่าวดีเพราะคนอายุน้อยกว่าด้วยเข้ามาในช่วงนี้เพราะนั้นต้องระวังมีปากเสียงกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวบางคนต้องระวังเอกสารบางอย่างเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับยวดยานพาหนะจะมีปัญหามีปากเสียงกับคนละแวกบ้านหรือคนบ้านใกล้เรือนเคียงได้หรือมีคนมาพูดไม่ดีใส่คุณชาวราศีพิจิกควรสวดมนต์นะโอมสุกะนะมะและโอมพุทธายะนะมะหนึ่งร้อยแปดจบในช่วงเล้งเนี่ยนะครับก่อนสิบหกมีนาเนี่ยในวันพุธและวันศุกร์ใส่อัญมณีโกเมนบุษราคำก็ได้นะฮะเพื่อเสริมพลังของพุธและศุกร์ในช่วงนี้ทำบุญเกี่ยวกับเด็กบริจาคให้มูลนิธิการศึกษาเพื่อเร่งโชคลาภ เพราะนั้น ราศีพิจิกเนี่ยผมมีเครื่องรางนะสำหรับท่านใดอยากจะเสริมดวงชะตานะเดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดูก่อนเครื่องรางนี้นะครับมีชื่อว่านะครับเป็นพุทธสิกขีเพื่อความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะฮะเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลเป็นเครื่องรางแห่งอำนาจความมั่นคงและโชคลาภสำหรับราศีพิจิกโดยตรงปลุกเสกในตำแหน่งดวงดาวควบเพื่อให้มีพลังจักรวาลมาอำนวยผลสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณโดยคำนวณพลังจักรวาลจากคัมภีร์โบราณของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์ที่มีมากว่า ห้าพัน ปีที่ผมศึกษามาผมจะเอา ผู้บูชาจริงนะฮะให้ดูนะนะอันนี้เป็นความเชื่อนะสำหรับเป็นเครื่องรางมงคลนะเอาไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ยคนนี้เขาไลน์มาบอกเขาบอกสวัสดีค่ะเขาบูชาพุทธสิกขีไปเนี่ยมีโชคเจ็ดแสนบาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะศรัทธาพระองค์ท่านมากเนี่ยเขาส่งมาให้ดูในเจ็ดแสนเนี่ยนะครับในบัญชีแล้วเขาก็บอกมาว่าทำงานราชการค่ะนะฮะไม่ได้ค้าขายถ้าเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนค่ะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เขานะคนนี้เขาชอบเสี่ยงมั้งนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยเขาได้พาไปแล้วเขาบอก บูชาพุทธสิกขีมาถูกหวยลาวบ่อยมากคนหนึ่งเขาก็เอาไปเลี่ยมทองอย่างเงี้ยนะเขาก็ส่งมาให้ดูเลี่ยมทองสวยมากแล้วเขาก็ส่งลอตเตอรี่มาให้ดูเขาบอกว่า เขาถูกเลขท้ายสองตัวนะครับเขาเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งผิดตัวหน้าสาม สามตัวนะครับแต่ก็ได้ค่าเลี่ยมคืนอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะอันนี้เป็นพุทธสิกขี คือผมต้องบอกอย่างนี้นะพุทธสิกขีเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางที่จะปรับพลังงานของราศีคุณโดยตรงนะฮะ นะพุทธสิกขีเนี่ยนะครับ คือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลถือเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกนะในแต่ละที่แตกต่างกันนะฮะในแต่ละสายเช่นถ้าสายเถรวาทเนี่ยนะเรียกตันพระตันหังกรพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกในพุทธวงศ์ทรงเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและพลังจิตที่เข้มแข็ง ถ้าตามมหายานคือพระวัชระธารพุทธะหรือพระสมันตะภัทรพุทธะถือเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้าทั้งมวลและเป็นศูนย์กลางของพลังแห่งความมั่งคั่งตามอภิปรัชญาคือพุทธนิรันดร์คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและการตื่นรู้นะครับสายกรรมฐานของอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับก็อาจจะเรียกว่าพุทธสิกขีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานเป็นแหล่งอำนาจนะฮะและความมั่นคงบางแหล่งที่มาอาจจะเรียกพระมหาจักรพรรดิแล้วแต่ปางนะครับแต่ให้เข้าใจว่าเป็นเจตนาการบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาล และเครื่องรางนี้จะช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตสู่ความรุ่งเรืองดึงดูดอำนาจดึงดูดโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเครื่องรางนี้ปลุกเสกในพิธีกรรมโบราณและใช้พลังงานของดวงดาวตามหลักวิชาโหราศาสตร์ที่ผมศึกษามา ไม่ว่าจะเป็นตำราสุริยะสิทธานตะเป็นคัมภีร์ดาราศาสตร์กว่า ห้าพัน ปีนะฮะที่ผมได้ศึกษามานะฮะอย่างคัมภีร์มหาของมหาฤาษีปรศรเป็นผู้กำหนดหลักโหราศาสตร์เวทอย่างเงี้ยนะผมก็ศึกษามานะฮะเอามาคำนวณพลังจักรวาลนะฮะหาฤกษ์ในการปลุกเสกเพื่อให้พลังจักรวาลนั้นสูงนะเพื่อให้วัตถุที่เราสร้างมีพลังงานโดยเน้นไปไปเสริมพื้นฐานของราศีพิจิกโดยตรงเลยคือจะไปปรับพลังของดาวพระอังคารจะเสริมพลังแห่งความแข็งแกร่งกล้าตัดสินใจและนำพาความสำเร็จ แล้วไปเสริมพลังของดาวเกตดึงดูดโชคลาภจากพลังเร้นลับจะช่วยให้คุณควบคุมโชคชะตาของตัวเองไปเสริมพลังของดาวพฤหัสช่วยขยายโชคลาภเพิ่มโอกาสทางการเงินและความมั่นคงพุทธสิกขีถูกปลุกเสกจากตำราโบราณเพื่อเร่งความสำเร็จเพื่อดึงดูดโชคลาภเปิดเส้นทางความสำเร็จอันสูงสุดทำไม ต้องมีพุทธสิกขีมีความเชื่อว่านะครับหนึ่งจะช่วยเสริมอำนาจดึงดูดโชคลาภและเพิ่มพลังจิตให้แข็งแกร่งช่วยเร่งโชคลาภนำพาเงินทองและเปิดโอกาสแห่งความสำเร็จปกป้องข้อกรรมลดอุปสรรคและเปลี่ยนพลังลี้ลับเป็นโชคดีเปลี่ยนพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของราศีพิจิกให้กลายเป็นพลังแห่งความมั่งคั่งที่แท้จริงเพราะคุณเกิดภพมรณะของโลกเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นนี่คือกุญแจในการปลดบล็อกปลดบล็อกความมั่นคงและความสำเร็จของราศีพิจิกเป็นเครื่องรางนะฮะ เป็นตัวแทนนะฮะความมงคลนะฮะดึงดูดพลังจักรวาลนะครับเพื่อเอาไว้หนุนดวงชะตานะครับเพื่อให้พลังงานราศีของคุณเนี่ยมันมากขึ้นนะครับนะก็ท่านใดอยากจะได้นะก็มีจำนวนจำกัดนะลองทักแอดมินไปนะครับ